ชนชนชนเพื่อศักดิ์ศรีชนเลยไม่ต้องหนีสู้เพื่อ
สงขลา FC จำไว้ชื่อนี้ สงขลา FC จะยิ่งใหญ่ สงขลา FC คุณศึกจากแดนสองทะเล จะเฮสุดใจเข้าชิงชัยไม่กลัวว่าใครจะหน้าไหน หายนี่คือพลังของด้ามขวานพร้อมฝ่าประจันไม่ว่าใครถ้ากล้าจริงๆวัดกันได้ หาย คลื่นลมกลิ่นทะเลคือพลังของเงือกใหญ่พร้อมชนวัดใจคว้าใจ สงขลา FC จำไว้ชื่อนี้ สงขลา FC จะยิ่งใหญ่ สงขลา FC พลังแดนใต้ จำชื่อนี้ไว้ เพราะวันนี้เงือกสมิ
สวัสดีครับ ผมชื่ออับดุสสลาม สามานครับ ชื่อดุดครับ เล่นตำแหน่งแนวรุกครับ เล่นได้หมด ซ้ายขวาครับ ก่อนหน้านี้อยู่หาดใหญ่ซิตี้ครับ ตอน ทีมที่เคยค้าแข่งมาก็เล่นสงขลายูไนเต็ดมาครับแล้วตอนอายุ 17 ปีครับ ตอน 18 ปีได้ไปคัดตัวนักเรียนไทย ได้ไปร่วมฝึกซ้อม ก็พอหลังจากนั้นมาก็เข้ามาอยู่หาดใหญ่ซิตี้ครับ ได้เซ็นสัญญากับทีมสงขลาในปีนี้ครับ ที่แรกก็รู้สึกดีใจครับ ที่ เขา ไม่คิดกันว่าเขาจะเรียกตัวครับ แต่พอโค้ชโดนัทได้ตักไปก็ รู้สึกดีใจครับ ก็เต็มที่ครับ ในใจลึกๆก็ยากครับเพราะมันเป็นทีมบ้านเกิดครับเป้าหมายของผมก็คือ จะทำตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำเพื่อทีม ขึ้นชั้นให้ได้ครับ ผมในนามเด็กสงขลานะครับ ก็ อยากให้พี่น้องชาวสงขลามาช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมด้วยนะครับ ผมจะทำให้ เต็มที่สุดความสามารถของผมครับ
เพราะวันนี้เงือกสมิหลาจะชนะ สงขลา FC จำไว้ชื่อนี้ สงขลา FC จะยิ่งใหญ่ สงขลา FC พลังแดนใต้ จำชื่อนี้ไว้ เพราะวันนี้เงือกสมิหลาจะชนะ คุณศึกจากแดนสองทะเล จะเฮสุดใจเข้าชิงชัยไม่กลัวว่าใครจะหน้าไหน นี่คือพลังของด้ามขวานพร้อมฝ่าประจันไม่ว่าใครถ้ากล้าจริงๆวัดกันได้ คลื่นลมกลิ่นทะเลคือพลังของเงือกใหญ่พร้อมชนวัดใจคว้าใจ สงขลา FC จำไว้ชื่อนี้ สงขลา FC จะยิ่งใหญ่ สงขลา FC พลังแดนใต้
สวยครับโอ้โหแต่บอลมันแรงไปแต่ว่ายังได้อยู่ครับ ธรรมศักดิ์ธรรมรักษ์โยนมา แล้ว เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของ
1-0ครับ โอ้โห
อับดุลซาลามครับ
โอ้โห
อับดุลซาลามสามานครับ
ภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูครับ
แม่
คือ
ปัดแล้วครับแต่ว่าบอลมันเนี่ยมันเด้งเข้าประตูไปครับ
ผู้รักษาประตูอย่างจารุเดชปัดได้แล้วนะแต่มันไม่พ้นวิถีก่อประตูไปครับจนทำให้สงขลา
ใช่ครับ
ออกนำนาราไปแล้วครับ1-0ครับ
โอ้โห
ของนิพนธ์นินจันทร์เรียกว่าอย่าล้อได้ทักทายก่อนเลยนะครับนิพนธ์เลือกเปิดเร็วมาบอลลอยมาที่อับดุลสลามสามารถไม่ล้ำหน้าด้วยอับดุลสลามหลุดเดียวลูกนี้จะยิงได้ไหมยิงได้แล้วก็เป็น1-0ครับ อับดุลสลามสามารถอีกแล้วครับ3ประตูติดต่อกันแล้วครับใน3เกมอับดุลสลามสามารถยิงประตูขึ้นนำให้สงขลา FC ขึ้นนำ1-0ครับผม โอ้โหเรียกว่าจังหวะแค่ 2-3 จังหวะนะครับได้ประตูแล้วครับสงขลา FC
ทศพลโยน ไม่เอ้า หลุดไปทางด้านซ้ายพีรวิทย์มงเรียบ
อับดุลสลามสามารถครับผม ไม่เหลือก็ยอมครับจังหวะนี้วิ่งถอดเสื้อลงไปแล้ว
เลยครับแม่นี่ครับ
เรามาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ โมงเข้าไป
โอ้โหนี่ครับ น้ำตาแทบเล็ด นี่ครับโอ้โหถอดเลยครับนี่ครับว่า
ส่วนทางซ้ายนี่เป็นยศวัฒน์
ก็จะมุ่งแต่เล่นมุกอย่างเดียว
เอาเลยครับ
อุ้ย1-0
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับโอ้
อีกแล้วครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่ก๊อฟ
เขาคนนั้นก็คือ
อับดุลสาลามครับ
โก
เอามาดูจังหวะนี้ก่อนครับพี่ก๊อฟเริ่มแล้วครับโอ้โหสงขลานำแล้วครับ โอ้ดีใจเมื่อสักครู่เสียงแหบเลยผม เอาเลยครับ
ไป
เอาเลยครับอับดุสคองบอลโอ้โหดีมากครับหนีมา4คนอับดุสเห็น ไม่งั้นล้ำนะครับให้นูเนส อับดุสสวยมากครับ อับดุสล็อกหนึ่งจังหวะได้ยิง โอ้
go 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 go
นิ่งมากครับ อับดุสลามครับ ซุปเปอร์ดาวซันโวครับดาวซันโวประจำทีมครับ
อับดุลสลาม นี่ครับ
ลูกนี้แฟนๆดูครับ ล็อกหนึ่งจังหวะโอ้โหลื่นไปแล้วก็นิ่งมากครับเพราะถ้ายิงจังหวะแรกเนี่ยอาจจะติดการ
แต่หลบหนึ่งจังหวะครับ โอ้โห
เป็นเด็กสิงหานครนะครับ
นี่ครับเด็กสิงหาไกรภพ
สิงหานคร โอ้โหยิงเลยครับอับดุสอ้าวเข้าเลยครับ อับดุสสลามครับโอ้โห ลักไก่ยิงเลยครับ มา โอ้โหยิงไม่คิดว่าจะยิงครับ สามสวยของอับดุสครับยิงเข้าไปเลยครับ เอาเลยครับมองถึง3แต้มได้หรือเปล่าครับสงขลาแบบนี้ผลเข้าไปมุม
1-0ครับโอ้โห
อับดุสสลามครับ
นี่คือดาวซันโวของสงขลา FC ครับ
อับดุสสลามสมานครับ
นักเตะเลือดสงขลาโดยแท้ครับ
โอ้โห นี่ครับก็โยนเข้าไปในพื้นที่อันตรายนะครับ
ก็
ระหว่างเขตแดนผู้รักษาประตูกับกองหลังกักกันครับ
โอ้โห
แล้วเป็นอับดุสที่เข้าไปถึงบอลก่อนทางด้านของ ผู้รักษาประตูอย่างวุฒิชัยครับพี่ครับ
โอ้ในตรงนั้นเนี่ยมีทั้งเซดูแล้วก็มีวุฒิชัยนะครับ
ใช่ครับเปิดไปจุดเกรงใจระหว่างผู้รักษาประตูกับเซนเตอร์ครับ โอ้โหเอาเลยครับสงขลา ขึ้นนำแล้วครับ ผสมกันแล้วครับเมื่อสักครู่ ทศพลโยนไปแล้วถึงโอ้โหเซฟมาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้เอาละครับ เรียบร้อยครับ
อับดุสสลามครับ
อับดุสสารามสามารถอีกแล้วครับท่าน
ทศพล นี่ครับ
โอ้โห นี่ครับโอ้โหดีใจต่อหน้า แม่ผู้รักษาสันติราษฎร์ครับ
คน
โอ้โห
ยาม
ตำรวจครับโอ้โห
ไปจูบพื้นมัดเชือก
เอา ไม่ใช่โอ้ดูภาพช้าครับลูกนี้ครับ
ทศพลเปิดไปแล้วอับดุลเป็นคนโหม่งจังหวะแรกด้วยนะครับ
ไม่ล้ำครับลูกนี้
แล้วก็โอ้โหเป็นคนมายิงจังหวะ2ด้วยตัวเองครับ
คนที่ล้ำคือมาลอนไม่เล่นครับ
อับดุลซาลามนี่ครับไม่รู้ปิดหูหรือว่า เรียกเสียงเฮครับ
นี่ครับเปิดครับเจทศ โอ้โห
ดูครับนี่ครับอับดุลซัดด้วยซ้ายครับ
ซัดด้วยซ้าย